วัสดีค่ะอุปกรณ์ตัวนี้มันเรียกว่า rotational wedge นะคะ จะมี สอง แบบนะคะ ก็คือสีใสกับสีเทานะคะ ซึ่งทำหน้าที่ในการนะคะ derotate ฟันนะคะ แล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่แก้ฟันหมุนได้ค่อนข้างจะเร็วเลยนะคะ อย่างเคสนี้นะคะ ตอนระหว่างที่เรา retraction ฟันฟันไปอะนะคะทำ molar protraction เนาะ ก็เกิด side effect ก็คือตัวนี้เกิด distal out rotation นะคะ ของฟันซี่สี่ห้า ซูมเข้ามาใกล้ๆได้เลย ของฟันซี่สี่ห้าเนาะ เราก็จะใส่ rotational wedge ตรงนี้นะคะ ของ distal wing นะคะ ของตำแหน่งของฟันที่เราต้องการจะแก้ไข นะคะ แล้วเราก็ใส่ลวดทับนะคะ ก่อนที่เราจะ ใส่ลวดทับเนี่ย เราก็ดูนิดนึงว่า เอ๊ะ ตรงนี้มันเข้าล็อกหรือเปล่านะคะ ล็อกเข้าล็อกเรียบร้อยดีไหมนะคะ แล้วก็เวลาเราต้องการรัดแน่นๆนะคะ หรือให้เกิดผลของเวทด้านนี้นะคะ เราก็จะใส่เป็น อ่า figure eight นะคะ ได้ นะ figure eight เป็นเลขแปดแบบนี้ก็จะทำให้มันแน่นขึ้นนะคะ ได้เลย